เบิดขึ้นมันขึ้น
เออสมควร ไม่ถึกเราตัวสายดำ
ถึกแล้ว ไอ้อยู่สามขึ้น
อืม
สิว่าก็อยู่เจ้าข้าขับไว้
เออ ห้าเจ็ด อ้วนมึงฝันบ่อ้วน
ฝันลูก
ฝันหยัง
เรียกเป็นกวาง
เออ
กวางนี่
เออ นอนหลายฝันหลาย กินหลายขี่หลาย เออไปใส่แม่แต๋ว เตี้ย <coughs> แสบอยู่ ว่าแสบจะไปใส่ว่าเขียวเต็มปากอยู่
ใครก็มีเทวดาอยู่เฮียนไปให้บ่อย ใครจะใส่มาวัดกับมาอยู่ ไปเนี่ย เออมันก็มีอย่าง ใส่ข่อยแค่หน่อยดอกว่า
บ้านน้องซิม บุญหยังเขา
บุญกลางบ้านประชารัฐกับน้องสิมบุญกลางบ้าน จ้าหยาก็หยาละซ้อมมาใหม่แล้ว
เตี้ย เอาไปหยัง
ป่านนั้นก็ยังเอิ่นโทเอิ่นอยู่
โอ้ย ถือมากเลย เจ็บหอดคอ
ยายกับ
ไอ
สติบ่ดีดอกแต่ว่าถามหาแต่ลงหัว
เอออยากเห็นหน้าก็ไม่เห็นกันเพราะว่า
อันในพ้นเพิ่นพามาแล้วเพิ่นในพ้นมันก็พากลับ
อยากอยาก แม่นล่ะ
เอ้ย
อ้าวตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้า วันอังคารที่สิบสองเดือนมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วันนี้ขึ้นสามคำออกไหมสามคำเดือนสี่ ปีมะโรง เออสามคำแล้วข้าวเดียวปั๊บเดียวเด้ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง อิวะมิวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโส ยะถา สันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวันตนาสิ เลสนิจังวุฒาปจายโน จันต ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสบินทปาตังปฏิเสวามิ เอ วะภวายนะมัตตายนะมัสนายนะวิโภสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสาธิติยายาปนายา วิหิงสุปราติยาพระมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังสุขเอสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวจตาจะ สุวิหารโรจาติ อากาศครึ้มดี ยะสถานิตุมหิกรังมัญญทา เอวังโหตุขอปรารถนาจงเป็นผลสำเร็จอยู่เย็นเป็นสุขที่ดีมีแห้ง เอาเขาไปกินเป็นหวานเป็นยากินสะก่อนจังหอ อย่าเข่าตาก่อนกินกินเยอะแล้วจังหอเอา เออ มันจังว่าเป็นบาปเป็นกรรม ถ้ามีผู้อยาก กินแล้วให้แข็งปังปังให้มีอยู่ดีมีแห้งก็อย่าลืมสิบสองหอดสิบหกเมษา โอ้ยตากฝนทั้งตากหมอก ทั้งไปตากแดดอยู่สวนเมื่อวานนี่